สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ตั้งเป็นประเด็น topic ผ่านช่องทาง TikTok Live นะครับ ในค่ำคืนวันคม 2567 ครับ เวลาประเทศไทย 19:05 น.โดยประมาณครับสำหรับประเด็นที่ตั้ง topic หัวเรื่องพูดคุยและบอก กล่าวนะครับก็คือการ แจ้งการครอบครองนะครับ เพื่อรับสิทธิการเช่าในการครอบครองที่ดิน เข้าทำประโยชน์เข้าทำกินในที่ดินสปก.ของคนอื่น ให้ได้รับอนุญาตนะตัวนี้ก็จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกัน ใน ค่อนข้างจะเป็นรายละเอียดที่ครอบคลุมละกันครับสำหรับประเด็นเรื่องนี้ แน่นอนว่า หลายคนอาจจะ เรียกก็ตามแต่นะครับ หลายคนอาจจะเป็นการบอกว่าปลดล็อกให้การซื้อขายได้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับไม่ถึงขนาดปลดล็อกให้ซื้อขายได้ เพียงใช้คำว่ากฎหมายเพียงใช้คำว่าเป็นทางออกหนึ่ง แล้วในกรณีแก้ไขปัญหา การเปลี่ยนมือนะครับ เพราะว่าอะไรครับ บางทีมันไม่ใช่การปลดล็อก ทีเดียวนะสวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังนะผ่านทาง TikTok Live นะครับ ก็เสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะครับได้ยินซุ้มเสียงชัดเจนไหมนะครับ ได้ยินหรือไม่ได้ยินยังไงก็ ลบแจ้งกันด้วยครับขออนุญาต sound check นิดหนึ่งนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยนะครับ ชัดไม่ชัดยังไงรบกวนบอกกันได้ครับและใครมีประเด็นคำถาม ที่จะถามไถ่กันเข้ามาก็พิมพ์กันเข้ามาได้ก็จะ ตอบได้ในทันท่วงทีนั่นแหละ คำถามไหนที่ตอบได้คำถามไหนที่ตอบไม่ได้หรือมีประเด็นที่ต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยก็จะนำมา คงทำคลิปให้นะเพื่อบอกกล่าวเล่าแจ้งกัน ไม่น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าไฟติดอยู่ เสียงชัดไหมเอ่ยนะครับชัดไม่ชัดยังไงบอกกันด้วยนะครับ เอาล่ะครับ สาระกันเลยนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับก็สำหรับเรื่องของการปลดล็อกแน่นอนว่าปี 66 นะครับเดือนธันวามันมีประกาศตามระเบียบหนึ่งนะครับระเบียบนี้เขาเรียกว่าระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการคัดเลือก การจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรการโอนการตกทอดทาง มรดกสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินนะของเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 นะครับ ต้นทางระเบียบตัวนี้ มี แรกเริ่มเดิมทีต้นทางก็คือของ 64 ฉบับแรก ของ 66 ฉบับที่ 2 ซึ่งลงในราชกิจจาลงประกาศในราชกิจจานะครับ วันที่ 8 ธันวาคม 2566 ระเบียบตัวนี้มีผลใช้บังคับวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะครับเนื้อหาสาระของการปลดล็อกเรื่องประเด็นของการซื้อขายเรื่องการแจ้งสิทธิการเช่าเนี่ยจะอยู่ในข้อ 62 ครับ ซึ่งเป็น ระเบียบ 66 เขียนขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับ ส่วนที่เป็นเรื่อง โฉนดเพื่อการเกษตรนะครับแน่นอนว่าโฉนดเพื่อการเกษตรระเบียบปี 64 ระเบียบชื่อตัวนี้แหละ 64 ไม่ได้เขียนไว้นะครับก็มาเพิ่มส่วนที่ 5 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร อยู่ในส่วนที่ 5 ก็ข้อ 62 เนี่ยนะครับเขาก็เขียนไว้ ชัดไม่ชัดยังไงนะครับซุ้มเสียงได้ยินหรือไม่ได้ยินยังไงรบกวนบอกกล่าวเล่าแจ้งกันด้วยนะครับ ข้อ 62 นะครับถือว่าเป็นไฮข้อนี้หลายคนบอกว่ามาปลดล็อกเลยนะครับเขาบอกว่าผู้ใดที่เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ที่ได้จัดให้แก่เกษตรกรแล้วโดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับ ตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินนะครับก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับให้มาแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับกับสปก.ภายใน2ปีนับแต่วันที่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับเพื่ออะไรครับเพื่อรับสิทธิการเช่าตามระเบียบ 62 วรรค 2 หลายคนอ่านแค่วรรคแรก นะแต่จริงๆข้อ 62 เนี่ยมันมี2วรรคนะครับวรรค 2 ก็คือ 62 วรรค 2 เขาบอกว่าหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอรับสิทธิการเช่าให้เป็นไปตาม ประกาศ ของคณะกรรมการกำหนดนะครับ ซึ่งก็ ประกาศณวันที่1 ธันวาคม 2566 ครับประกาศแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2ก็สรุป ข้อ 62 ถ้าพูดบ้านๆหน่อยก็คือ การ ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ของคนอื่น นะครับ มีหน้าที่ต้องไปแจ้งสิทธิ์เพื่อรับสิทธิ์ต้องไปแจ้งกับสปก.เพื่อรับสิทธิ์การเช่านะครับ ต้องไปแจ้งเพื่อรับสิทธิ์การเช่า ส่วนวิธีการแจ้งหลักเกณฑ์ยังไงเนี่ยนะครับก็ ส่วนที่5ระเบียบนี้ระเบียบโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าให้เป็นไปตามประกาศ ประกาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน แน่นอนว่าย้ำนะครับต้องเป็นเรื่อง เราต้องมีการ เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ของคนอื่นก่อนวัน ที่9 ธันวาคม 2566 นะครับ หลังไม่วันที่9และ นับแต่วันที่9มาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะระเบียบเขียนไว้ชัดว่า เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับนะครับ ให้มาแจ้งภายใน2ปีก็เนี่ย66ก็ นับไปอีก2ปีครับ9ธันวา66ระเบียบมีผลใช้บังคับวันที่9ธันวา2566ตามความในมาตรา ตามความในข้อ62แห่งระเบียบคณะกรรมการปฏิรูป ปี64ครับ ฉบับที่2แก้ไข66เพิ่มเติมส่วนที่5ตัวนี้ผมอาจจะให้รายละเอียดค่อนข้างครอบคลุมหน่อยเนื่องจากเป็นเรื่องปฏิบัติทีนี้เรามาดู ระเบียบ เรามาดูตามข้อหลายคนอ่านว่า หลายคนเนี่ยถามมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ไปดูแค่ข้อ62วรรคหนึ่งแต่จริงๆการดำเนินการต่างๆวิธีการแจ้งต้องทำยังไงเนี่ยนะครับ ต้องเป็นไปตามข้อ62วรรค2เป็นไปตามประกาศครับ ประกาศเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วประกาศคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์ในการขอรับสิทธิการเช่าที่ดิน นะฮะสำหรับคนที่ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วกันเอาเป็นว่าชื่อมันค่อนข้างยาวครับชื่อเต็มๆครับเพื่อประโยชน์ในการค้นคว้าก็คือประกาศคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยเงื่อนไขหลักเกณฑ์วิธีการในการขอรับสิทธิการเช่าของผู้ทำประโยชน์ในที่ดินที่ได้จัดให้แก่เกษตรกรแล้วโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พูดง่ายๆขอรับสิทธิ์ในกรณีเราไปครอบครองที่ดินสปก.ของคนอื่นนั่นแหละนะครับ ประกาศตัวนี้ก็มีการลงนามและใช้เป็นแนวทางปฏิบัติมา ตอนนี้ ก็คือมีหนังสือเวียนน่าจะเวียนทั่วทุกจังหวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ทั่วทุกจังหวัดน่าจะได้รับทราบหนังสือเวียนซึ่งออกโดย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมส่วนกลางแล้วนะครับส่วนกลางน่าจะเวียนหนังสือไปครอบคลุมทุกจังหวัดแล้วนะครับที่เป็นพื้นที่นะครับ เนื้อหาสาระนะครับ เนื้อหาสาระเรามาไล่เรียงเนื้อหาสาระนะครับ มีประเด็นคำถามไหมเอ่ยพอดีมันเลื่อนเร็วมากแล้วผมไม่แน่ใจนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยนะครับซุ้มเสียงชัดไหมใครมีประเด็นคำถามก็พิมพ์ไว้แล้วกันครับเรื่องนี้อาจจะ พูดคุยกันยาวนิดหนึ่งแต่ไม่ยาวมากครับไม่ยาวมากตามประกาศตัวเนี้ย หลายๆจังหวัด ก็ได้รับหนังสือเวียนและบางจังหวัดก็เริ่ม ดำเนินการแล้วนะครับ ปลีกย่อยค่อนข้างเยอะเหมือนกันพูดง่ายๆเยอะจนเอาเรื่องเหมือนกันครับ ขั้นตอนปฏิบัตินี้เยอะจนเอาเรื่องคุณกนกคุณโมนาคำถามครับ เดี๋ยวนะผมขอเลื่อนนิดหนึ่ง เลื่อนหาคำถามไม่เจอแล้วยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นสัญญาเช่าจะให้เช่ากี่ปีใช่ไหมโอ้ สัญญาเช่ากี่ปีตอนนี้เขา ก็เช่าน่าจะเป็น ตามสัญญาเนี่ยยังไม่ได้กำหนดมานะครับยังไม่ได้กำหนดว่าค่าเช่าก็คือน่าจะทำเป็นรายปีหรือเปล่า ในห้วงระยะเวลาที่มีคุณสมบัติ ตัวเนี้ย ในรายละเอียดตรงนี้เขาบอกว่าเพื่อรับสิทธิ์การเช่าก็ เรทค่าเช่าก็ไม่ได้เยอะอะไรครับนะครับ เรทค่าเช่าก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็เดี๋ยวทุกๆคำถามที่ถามมาเนี่ยก็รอฟัง นะครับรอฟังนิดนึงนะครับ หรือ ไลค์แชร์ออกไปครับหรือจะส่งสติกเกอร์ส่งรูปหัวใจอะไรให้กันได้นะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยถ้าเสียงชัดผมจะเริ่มเข้าเนื้อหาสาระย้ำก่อนอ่ะจะเริ่มเข้าเนื้อหาสาระแล้วนะครับ ย้ำครับ สิทธิ์ตัวนี้ต้องเป็นสิทธิ์ที่จะไปขอรับสิทธิ์การเช่าได้ต้อง เข้าครอบครองเข้าทำกิน เข้าอยู่อาศัยก็ตามแต่ในที่ดินสปก.ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย นะครับก่อนวันที่9 ธันวาคม 2566 นะครับ เพราะอะไรครับก่อนระเบียบประกาศใช้บังคับ นะครับหลักฐาน มีพยานเอกสารพยานบุคคลเรามาดู ที่เป็นพยานเอกสาร พยานเอกสารก็คือ สัญญาซื้อขาย หรือสัญญาเงินกู้ หรือเอกสารเสียภาษีบำรุงท้องที่ภบท5หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงหรือบ่งชี้ได้ว่ามี การครองให้คนอื่นหรือให้เราเนี่ยที่ไปแจ้งเนี่ยมีการถือครองเข้าทำกินเข้าทำประโยชน์อะไรทำนองนี้ ประเด็นแรกประเด็นที่2ที่เป็นพยานเอกสารสปก. 4-01 นั่นแหละแล้วก็สำเนาแล้วก็เอกสารข้อมูลส่วนบุคคลครับ ส่วนบุคคลก็ บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านใบสมรสถ้ามีนะครับใบเปลี่ยนชื่ออะไรทำนองนี้ถ้ามีรายละเอียดพวกนี้ก็เนี่ยนี่คือในส่วนของพยานเอกสาร และที่สำคัญก็คือ สำเนากรตัวนี้ไม่ได้บังคับ ถ้ามี เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องในส่วนพยานเอกสารก็สรุปให้อีกที หนังสือ สำเนาทะเบียนเกษตรกรบ่งชี้ความเป็นเกษตรกร บัตรประจำตัวข้อมูลส่วนบุคคล 4-01 พวกสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเงินกู้หรือเอกสารอื่นใด ที่บ่งชี้ถึงการ เปลี่ยนมือเปลี่ยนการยึดถือครอบครองว่า พูดง่ายๆที่มันยืนยันว่าเจ้าของเดิมเขาสละสิทธิ์สละการครอบครองที่ดินแปลงนี้ให้กับเรานั่นแหละ ประมาณนั้น สำเนาทะเบียนเกษตรกรถามว่า บังคับมีไหมเขาบอกวงเล็บว่าถ้ามีก็แสดงว่าไม่ได้บังคับแต่ ผมจะบอกว่าคนที่จะมีสิทธิ์ขอรับได้นะครับต้องเป็นผู้ นะครับต้องตามสเปค หลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายสปก.กำหนดนะครับ ต้องตามสเปค ตามที่กฎหมายสปก.กำหนดนะครับพูดง่ายๆต้องเป็นเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก หลายคนบอกว่าอาจารย์นะครับ จะไม่ให้ทำอาชีพอื่นเลยเหรอคนมีที่ดินที่ทางสปก.เนี่ยไม่ใช่ครับกฎหมายเขาใช้คำว่า เป็นหลักทำอาชีพอื่นเป็นอาชีพเสริมได้เพราะเขาใช้คำว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ ในรอบปีครับใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบปีในการทำการเกษตร ใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบปีในการทำการเกษตรครับ ไม่ได้ห้าม ทำอาชีพอื่นเป็นอาชีพเสริม ตัวนี้พยานเอกสารจบไปแล้วนะ ใครไม่ทันยังไงไปดูรีรันในแอปแดงได้ในบ้านแดงได้นะครับ ใครไม่ทันยังไงนะครับเพราะว่าถ้าในไลฟ์ TikTok ไลฟ์เนี่ยอาจจะ ดูดคลิปมาลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมาก ต่อไปพยานบุคคลครับที่ดินข้างเคียงก็ต้องมีนะ ของมันต้องมีครับที่ดินข้างเคียง ผู้นำชุมชนครับผู้นำชุมชนมีใครบ้าง นะครับ เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้ช่วยสารวัตรแห่งท้องที่ที่ดินตั้งอยู่นะตัวนี้คือของมันต้องมี ที่ดินข้างเคียงอาจจะด้านใดด้านหนึ่งมาบ่งชี้บ่งบอกว่ามาให้การ รับว่าคนนี้เขามาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตรงนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผู้ได้รับการจัดที่ดินสปก.นะครับ พูดง่ายๆเจ้าของเดิมนะฮะเจ้าของเดิมอ่ะก็ต้องมา ไฟบังคับครับ เจ้าของเดิมเจ้าของใหม่นะของมันต้องมาไม่ใช่ของมันต้องมีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมาด้วย มาเพื่อให้ถ้อยคำครับต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เก่าก็ต้องมาสละมาแจ้ง คนใหม่ก็ต้องมา ตรวจสอบสิทธิ์ <laughs> ว่ามีคุณสมบัติต้องตามสเปคที่กฎหมายกำหนดหรือไม่อย่างไร พูดง่ายๆสเปคตามกฎหมายสปก.หรือ พยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมนะที่เจ้าหน้าที่เห็นสมควรครับ บางทีมันไม่มีเอกสารยืนยันชัดแจ้งชัดแจ้งอะไรมากเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องเอาพยานบุคคลอื่นๆมาเพื่อประกอบกันอย่างเช่น เรา ทำไร่ไถนา ปลูกมัน ปลูกอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราเอาไปขายเอาไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ผู้รับซื้อผลผลิตต่างๆเนี่ย ตัวนี้เขาก็เป็นข้อมูล ประกอบได้นะใช้คำว่าอาจนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆเบื้องต้น เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้เอาลึกขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเขียนในสโคปกว้างๆแต่ ที่ขาดไม่ได้อย่างที่ผมบอกคนเก่าคนใหม่ ผู้ปกครองที่ดินข้างเคียง ต้องมีและต้องมาไม่มีและไม่มีแต่ไม่มาทำอะไรไม่ได้ ประมาณนั้นครับตอนนั้นหลังจากนั้นเขาก็ตรวจสอบเอกสารขาดเหลืออะไรเขาก็จะเนี่ย มีคำถามในไลน์ที่ถามตอนนี้ด้วยว่าอ่ะถ้าเจ้าของเดิมเขานะครับถ้าเจ้าของเดิมเขาไม่มาจะทำยังไงครับเนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าในกรณีรู้ตัว แต่รู้ตัวผู้ได้รับการจัดที่ดินเจ้าของเดิมไม่มานะครับ เรารู้ซื้อจากใครเจ้าของที่ดินเดิมเป็นใครแต่ไม่มาแสดงตนหรือหาตัวไม่พบเนี่ยนะครับ ก็ให้สปก.จังหวัดแจ้งหรือประกาศ เขาจะสปก.จังหวัดเขาจะแจ้งหรือประกาศให้ทราบว่ามีผู้มายื่น แจ้งสิทธิ์ขอรับสิทธิ์การเช่าต่อสปก.แล้วนะ ในที่ดินที่คุณมีชื่ออยู่เนี่ย เขามาแล้วนะถ้าไม่มีแต่ไม่มา เจ้าของมาหรือไม่แสดงตนสปก.เขาจะออกประกาศแจ้งว่ามีคน นะครับมายื่นขอรับสิทธิการเช่า โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นแหละ นี่ก็เป็นหลักใหญ่ใจความครับ สิทธิ์ล่ะครับเมื่อยื่นไปแล้วกรอบระยะเวลา นานเขาบอกว่ากรอบระยะเวลาในการดำเนินการ180วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอพร้อมเอกสารต่างๆแต่ขยายได้นะไม่ตายตัวครับหลักอย่างหนึ่งของส่วนราชการครับพวกระเบียบพวกอะไรที่เกี่ยวข้อง เนี่ยเขาเขียนเนี่ยเขาจะไม่เขียนมัดตัวหรอกครับไม่เขียนฟิก เขาก็จะบอกว่า อะไรครับ สมมตินะภายใน90วันก็ เว้นแต่มีเหตุอันสมควรเหตุจำเป็นก็ขยายได้ หรืออย่างตัวเนี้ย ก็เขาบอกว่าภายใน180วัน แต่ในกรณีมีเหตุก็ขยาย ระยะเวลาดังกล่าวออกไปได้ตามความจำเป็นตัวนี้ถือว่าเป็นดุลพินิจแล้ว นะครับว่ามีเหตุสมควรขยายได้เนี่ยตามความ จำเป็นของเจ้าหน้าที่นะของหน่วยงานรัฐนั้นๆแล้วแต่ถามว่าดุลพินิจเนี่ยหลายคนก็ไปเข้าใจผิด คิดเองเอาเองเหมือนกันว่า มีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจนะก็ใช้ไปพร่ำเพรื่อตามอำเภอใจแต่จริงๆเนี่ยหารู้ไหมครับคำว่าดุลพินิจเนี่ยก็คุณก็ต้องถูกควบคุมโดยความชอบของกฎหมาย ใช้ดุลพินิจในเรื่องไหนก็ดีเนี่ยต้องมีสโคปของความชอบด้วยกฎหมายในการควบคุมครับ เป็นอื่นไม่ได้ครับ ดุลพินิจตามอำเภอใจ อาจสุ่มเสี่ยงต่อคุก 157 อาจจะถามหาตามมาได้นะครับ ดุลพินิจเนี่ย นักต่อนักแล้วกับคำว่าดุลพินิจเพราะฉะนั้น ถ้าได้ยินคำว่าดุลพินิจหรือเหตุผลความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็คือการใช้ดุลพินิจแต่การใช้ดุลพินิจนั้นต้องเป็นดุลพินิจโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่ในกรอบในร่องในรอยของกฎหมายนะครับ ทีนี้กรอบระยะเวลาสิทธิการเช่า เมื่อคุณไปยื่นคุณได้รับสิทธิ์แล้ว นะครับการจัดที่ดินในนามของผู้แจ้งโดยสิทธิการเช่าโดยค่าเช่าเป็นไปตามที่สปก.ประกาศกำหนดซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายอะไรครับเป็นราย ปีนี่แหละครับ นี่เป็นรายละเอียดในกรณีที่มีปัญหาตามประกาศนี้นะฮะให้เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเป็นผู้ชี้ขาดก็ ลงนามทิ้งท้าย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประธานคปก.ครับคณะกรรมการ ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพูดง่ายๆก็คือเป็นระเบียบทิ้งทวนก่อนไปนะครับแต่คนที่เข้ามาคุณนฤมลเนี่ยก็เป็นทีมงานของร้อยเอกธรรมนัส ของผู้อ่านแนวทางนโยบายการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่า ตามสไตล์นั่นแหละครับไม่เปลี่ยนแปลงครับไม่เปลี่ยนแปลงเป็นหลักโฉนดต้นไม้อะไรต่อไปเนี่ยก็น่าจะตามมานะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเป็นหลักใหญ่ใจความ เกี่ยวกับแนวทางการแจ้งสิทธิ์ นะครับ ในที่ดินในการครอบครองที่ดินสปก.ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตพูดง่ายๆเราจะเข้ามาในฐานะอะไร ก็ตามแต่เราไม่ใช่ผู้มีชื่อในหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 การเข้ามาของเราก็คือเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะคนได้รับอนุญาตก็คือผู้มีชื่อ ในสปก.คือผู้ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินไม่ใช่ผู้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย เป็นเพียงผู้ได้รับอนุญาตผู้มีชื่อเข้าทำกินเข้าครอบครองเข้าอยู่อาศัยโดยอาศัยสิทธิ์ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเท่านั้นหรือจากปฏิรูปเท่านั้นครับไม่ได้มีสิทธิ์ใดๆนอกเหนือจากนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น สิทธิการอนุญาตเป็นสิทธิเฉพาะตัวครับ ทอดทางมรดกได้นะครับแต่การตกทอดทางมรดกพูดง่ายๆอย่างที่ผมเคยบอก คนที่จะรับมรดกได้ก็ต้องมีคุณสมบัติต้องตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือตามสเปคของกฎหมายสปก.เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามัน จะเป็น สำหรับทายาทผู้มีชื่อนะครับไม่ใช่ของตายหลายคนบอกว่าเป็นของตายไม่ใช่สปก.ไม่ใช่ของตายถ้าแม้เป็นลูกเต้านะครับ เป็นลูกเต้าเหล่าหลานก็ดีครับถ้าไม่มีคุณสมบัติประกอบเป็นเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักโดยใช้ เวลาที่จะเรียกว่านำมาพูดมาคุยกัน โอเค ประมาณนี้ครับการแจ้ง เวียนผู้ว่าราชการจังหวัดหนังสือเนี่ยเวียน สักพักใหญ่แล้วเชื่อว่าทุกจังหวัดได้รับหนังสือเวียนแล้ว เอาดูประเด็นคำถามครับแล้วถ้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเพื่อการหลังจาก2 ปีขายเป็นมือได้ไหม เขาไม่ใช้คำว่าขายนะครับคุณโมนาไม่ใช้คำว่าขาย มีอยู่2ทางเลือกใช่ไหมนะครับที่คุณโมนา ถาม เลือกแบบ เราอยากได้โฉนดเพื่อการเกษตรให้เจ้าของเดิมไปยื่นขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรก่อนไปเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรมาก่อนแล้วพ้นข้อกำหนด 5 ปีค่อยมา ทำให้เรามาทำเรื่องให้เราอย่างเงี้ยคุณโมนา ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะอยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ เลือกแบบไหนก็ได้สองแบบเนี้ยนะผมไม่ฟันธงว่าแบบไหนดีที่สุดแต่เอาเป็นว่า วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนครับ วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือใจคนนะ อยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ วันนี้ นะอย่างผม วันนี้กับเมื่อปีที่แล้ว ความคิดเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนเหมือนกันนะ ความรู้สึกเปลี่ยน <laughs> นะครับ เหมือน กันไม่แน่ใจว่าหลังจากไปยื่นหนึ่งไปยื่นออกขอโฉนดเพื่อการเกษตรช่วงทิ้งช่วงไป2 ปีเนี่ยเขาไปเจออะไรมาบ้างเจ้าของเดิมเขาไปเจออะไรมาบ้าง เขา อารมณ์ความรู้สึกเขาจะเป็นเช่นไรเขาจะยังอยู่เหมือนเดิมไหมตัวเนี้ยผมตอบแทนไม่ได้ แต่ถ้าไปแบบเนี้ยไปแจ้งเราไปแจ้งแม้เราไม่ได้โฉนดเพื่อการเกษตร แต่คือเรื่องมันจบเลยมันเป็นสิทธิ์ของเราแม้เป็นสิทธิ์การเช่านะแต่ การจัดที่ดินและได้รับการรับรองคุ้มครองตามกฎหมายปฏิรูปตามระเบียบปฏิรูป นะ ก็ไปชั่งตวงวัดแต่บางคนว่าอยากได้โฉนดเพื่อการเกษตรก็ให้เจ้าของเดิมไปยื่นขอออกก่อนละกันแต่อย่าลืมว่า ห้าม2 ปีเฉพาะ ไปบุคคลภายนอกครับ ไปทายาทเขาไม่ได้ห้าม2 ปีนะ <laughs> ตอนนี้ตอบคำถามของคุณโมนา สร้างบ้านได้นะครับ ทุกที่อยู่อาศัยพอสมควรนะสร้างได้แต่เกินสมควรก็ต้องขออนุญาตนะครับ คืนอะไรครับ นะครับ เวนคืนต้องมีกฎหมายเวนคืนนะครับ เราจะไปออกกฎหมายไม่ได้เราจะไปเวนคืนไม่ได้ครับ <laughs> นะครับ เวนคืน เวนคืนต้องมีกฎหมายครับ หน่วยงานจะเข้าไป ก่อร่างสร้างแปลงในที่ดินของ พวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินประเภทไหนที่มีสิทธิ์โดยชอบมีใบก็ถือว่าได้รับการรับรองคุ้มครองได้รับอนุญาตอย่างนี้การจะเข้าไปก่อสร้าง ก่อสร้าง ก่อสร้างแปลงปรุงแต่งอะไรพื้นที่นะปรับปรุงพื้นที่ทางอะไรก็ตามแต่นะต้องเวนคืนนะครับ เข้าไปไม่เวนคืนเขาเรียกเข้าไปโดยพลการ มีสิทธิ์โดนสวน นะครับ ก็หลายๆแห่งนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ หลายๆแห่งมีปัญหาเรื่องหน่วยงานของรัฐเข้าไปดำเนินการโดยพลการเยอะ สิทธิ์เยอะเหมือนกันแต่จริงๆเนี่ย นะครับการเข้าไปเนี่ยต้องเข้าไปว่าการเอาที่ดินของชาวบ้านหรือที่ดินที่รัฐรับรองสิทธิ์มาดำเนินการโน่นนี่นั่น การจัดทำสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปเอาหรือจะไปทำได้เลยไม่ใช่ มันต้องมีกฎหมายหรือ ไม่ออกกฎหมายเวนคืนก็อาจจะมีการซื้อที่มันถูกต้องอะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไปถ้าทำไม่ถูกก็ โอ้นะครับเขาบอกว่า ก็สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง โดนละเมิดนะครับโดน อันตรายเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ประเด็นคำถามผมน่าจะไล่เรียงให้ครบแล้วนะครับ สำหรับที่หลายคนถามก็คือถ้าเจ้าของไม่มาเขาก็จะไปยื่นคำขอแล้วประกาศได้นะประกาศแสดงตนได้นะ มีคำถามเพิ่มไหมเอ่ยนะครับ มีสัญญาซื้อขายไปแจ้งโดยเจ้าของเดิมไม่ไปได้ไหมคือหลักต้องไป นะหลักผมบอกหนึ่งถ้าไปมันก็จะง่าย มันก็จะง่ายขั้นตอนมันก็จะไม่ได้ มา พูดง่ายๆนะขั้นตอนมันก็จะเดินไปได้ไวกว่าแต่ถ้าไม่ไปนะบางทีเนี่ยเขาต้องมาประกาศมาย้อนกลับมาประกาศ ว่าอ่ะมีประกาศถึงผู้มีชื่อเนี่ยว่าอ่ะมีคนไปยื่นเรื่องอย่างนี้อย่างนี้นะยื่นขอรับสิทธิการเช่าใน ที่ดินในกรณีไม่มาแสดงตน หลักคือต้องมา กฎหมายบ้านเราจะเขียนอย่างเงี้ยนะหลักคือหลักมีไว้ทำอะไรครับถ้าหลักไม่ได้ข้อยกเว้นว่า อย่าง เจ้าของเก่าแจ้งใบหาย แจ้งใบหายหายไม่หายไม่ใช่สาระสำคัญสาระก็คือหนึ่งมันมีเอกสารบ่งชี้ว่ามีการเปลี่ยนมือมีการซื้อขายมีการให้เราเข้าไป ยึดถือครอบครองเข้าทำกินหรืออยู่อาศัยในที่ดินตรงนั้นไหมประเด็นเนี้ยสาระสำคัญอยู่ตรงนี้มีไหมครับ นะครับ การออกใบแทน สำคัญ สำหรับประเด็นนี้นะการออกใบแทนไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับประเด็นนี้แต่เรื่องให้การเท็จต่อจะแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปเรื่องจริงไม่บอกเจ้าหน้าที่ไปบอกเรื่องไม่จริง ประมาณนั้น แต่ถ้าตามการแจ้งเนี้ย สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าบ่งชี้เลยนะครับว่า มันมีส่งมอบการครอบครองเจ้าของเดิมสละสิทธิ์ยังไง นะครับ ส่วนนี้สำคัญมากกว่า โอเคนะครับโอเค ยังไงนะครับใครเข้ามาทีหลังไปย้อนฟังที่บ้านแดงแล้วกันครับหน้าโปรไฟล์นะมันจะมีบ้านแดงอยู่นะครับ โอเคนะครับ